โอเคครับ วันนี้เรามาพูดถึงการแนะนำสถิติเชิงอ้างอิงกัน นะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ คือ 1. ค่ามาตรฐานหรือว่า standard score นะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็น probability นะครับ แล้วการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง เราก็จะพูดถึงเรื่องของประเด็นการอภิปรายเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของการใช้สถิติเชิงอ้างอิงนะครับ ค่ามาตรฐานนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราเรียนรู้กันก็คือคะแนนดิบนะครับ คะแนนที่เราได้รับจากกลุ่มตัวอย่างโดยตรงนะครับ เราจะเรียกมันว่าคะแนนดิบ แต่ในบางครั้งแล้วนะครับ คะแนนดิบเพียงอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถบอกได้ว่าคะแนนดิบนั้นสูงนะครับ คะแนนที่ได้นั้นสูงหรือว่าต่ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นาย A ได้เกรดเฉลี่ยได้กับ 2.8 ในการเรียนมหาวิทยาลัย นาย A เก่งหรือไม่ 2.8 เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเขาเก่งตกลงเขาเก่งหรือไม่เก่ง นะครับ เทียบกับอะไรล่ะ ถ้าเกิดเทียบกับคนที่เรียนวิศวะ 2.8 เฮ้ย เก่งนะครับ เทียบกับคนเรียนคณะอื่นอาจจะไม่ใช่นะครับ นาย B นะครับ สอบข้อสอบวิชาหนึ่งนะครับ ได้คะแนนเท่ากับ 70 คะแนน นาย B เก่งหรือไม่นะครับ คือเราไม่รู้ว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับว่าค่าเฉลี่ยของข้อสอบวิชานี้มันเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เลยไม่รู้ว่านาย B เก่งหรือเปล่านะครับ คะแนนนี้นะครับจะต้องมีความหมาย ถ้าจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมันถูกไปใช้ในการอ้างอิงกับสิ่งอื่นนะครับ รูปแบบในการอ้างอิงเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ คือการอิงเกณฑ์นะครับ คือ criterion reference แล้วก็การอิงกลุ่มนะครับ หรือว่า normative reference การอิงเกณฑ์นะครับ คือการนำคะแนนดิบที่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานนะครับ จากผู้สร้างแบบทดสอบ ว่าคะแนนในแต่ละช่วงนั้นผ่านมาตรฐานในระดับใดนะครับ อย่างทาง จุฬานะครับ อันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ เกรดเฉลี่ย 3.25 ขึ้นไปได้เกียรตินิยมอันดับ 1 ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นอันดับ 2 นะครับ แต่ว่าโอเคมันมีเกณฑ์แล้วกันว่าเกรดเฉลี่ย 3.25 ขึ้นไปได้เกียรตินิยมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็การได้คะแนน 90 คะแนนขึ้นไปได้ A นะครับ อิงกลุ่มนะครับ คือการนำคะแนนดิบที่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับคะแนนดิบของคนอื่นนะครับ ภายในกลุ่ม ว่าเปรียบเทียบกับคนในกลุ่มแล้ว คะแนนดิบของเขาสูงหรือต่ำมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งบทนี้เนี่ยจะพูดถึงการอิงกลุ่มนะครับ อันดับแรกนะครับ คะแนนดิบจะต้องไปเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนเพื่อให้ได้ค่าเบี่ยงเบนถูกไหมครับว่า คนนี้เนี่ยมีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ย หรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับ เราถึงจะบอกได้ว่าคะแนนดิบเนี่ยถ้าเอาไปอิงเกณฑ์แล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ หากคะแนนดิบนี้หากนำไปอิงกลุ่มแล้วนะครับ จะมีคะแนนอยู่ในระดับใดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การกระจายของแต่ละตัวแปรนั้นไม่เท่ากันทำให้การเปรียบเทียบนั้นเป็นไปได้ยากนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ นาย C ได้คะแนนเลข 70 คะแนน จากค่าเฉลี่ยของคนทั้งห้อง 60 คะแนนนะครับ นาย C เก่งเลขหรือเปล่านะครับ มาดูอันใหม่นะครับ นาย C นะครับแต่นาย D นะครับนาย D ได้คะแนนฟิสิกส์ 80 คะแนนนะครับ จากค่าเฉลี่ยคนทั้งห้อง 70 คะแนน นาย D เก่งฟิสิกส์หรือไม่ คือเขามีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ย 10 คะแนนเหมือนกัน นะครับ ทั้งใน C แล้วก็ใน D นะครับ เขาเก่งหรือเปล่านะครับ ก็เรามาลองดูนะครับ ทั้ง 2 ตัวอย่างเนี่ยอาจจะมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือว่า คะแนนเลขเนี่ย 70 คะแนน ค่าเฉลี่ยของกลุ่ม 60 คะแนน แต่ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคนในกลุ่มคือ 5 คะแนนนะครับ แต่คะแนนฟิสิกส์เนี่ย เขาได้ 80 ใช่ไหมครับ ใน D dog นะครับ ได้ค่าเฉลี่ยของกลุ่ม 70 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 20 นะครับ เมื่อเราลองมาดูนะครับ ก็คือว่า ใน C นะครับจะมีคะแนนเลขนะครับ สูงกว่าคนทั่วไปเนาะ เพราะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันเท่ากับ 5 เองนะครับ แต่ใน D dog เนี่ยนะครับ คะแนนเนี่ยใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย เพราะว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 20 นะครับ ดังนั้นเนี่ย หากเทียบกับคนในกลุ่ม ใน C หรือใน D เก่งมากกว่ากันนะครับ ผมเขียนสไลด์งงๆเนาะ เอาไว้ว่าเก่งเลขหรือเก่งฟิสิกส์มากกว่ากันแล้วกัน ก็น่าจะเก่งเลขใช่ไหมครับ ดูจากตำแหน่งของลูกศรนะครับ โอเค นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในการ ดูว่าคะแนนดิบที่เราได้มานั้นนะครับ มันสูงกว่าหรือต่ำกว่าคนในกลุ่มนะครับ การเปรียบเทียบคะแนนนะครับ มาจากมาตรที่ต่างกันนะครับ สามารถทำได้จากการทำรูปภาพข้างต้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการทำค่ามาตรฐานนะครับ ซึ่งจะเรียกภาษาอังกฤษว่า standard score นะครับ หรือว่า z score นะครับ ซึ่ง z score นะครับของคนที่ i นะครับ จะเท่าคะแนนดิบของคนที่ i ลบด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ซึ่งค่า z นะครับก็คือการดูว่าคะแนนดังกล่าวนั้นหารจากค่าเฉลี่ยเป็นกี่เท่า นะครับของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เครื่องหมายบวกนะครับ ก็หมายความว่ามันมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ เครื่องหมายลบก็หมายความว่ามันน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ตัวอย่างนะครับ เด็กหญิงดีด็อกนะครับ ชื่อแย่มากเลยเนาะนะครับ เดินได้ตอนอายุ 18 เดือนนะครับ เธอมีพัฒนาการช้าหรือเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ แล้วก็มาลองหาดูนะครับว่าประชากรเด็กนะครับ เดินได้ในช่วงอายุค่าเฉลี่ยเท่ากับ 14 เดือน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 2 เดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เด็กคนนี้จะมีพัฒนาการช้ากว่าปกติเป็น 2 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็คือว่าเราเอา 18 มาลบด้วย 14 หารด้วย 2 นะครับ ก็คือ 4 ส่วน 2 เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ช้ากว่าเพราะว่าจำนวนเดือนมันมากกว่าเนาะ ในทางสถิติแล้วนะครับ การกระจายในรูปแบบหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าการกระจายโค้งปกติ หรือว่า normal distribution นะครับ ซึ่ง normal distribution เนี่ยจะเป็นการกระจายที่สะดวกมากๆนะครับ เนื่องจากว่านักสถิติสามารถหาได้ว่า จำนวนสัดส่วนนะครับที่อยู่ในแต่ละช่วงคะแนนต่างๆเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น น้อยกว่า 3 SD เนี่ยนะครับจนกระทั่งน้อยกว่านั้นเนี่ยเท่ากับ 0.13% นะครับ หรือว่าจาก 0 ถึง 1 standard deviation นะครับ เท่ากับ 34.13% นะครับ ซึ่งมันก็เปรียบเทียบกับว่าค่า z นะครับ z score ตั้งแต่ 0 ถึง 1 เท่ากับ 34.13% นะครับเราเอาตารางเนี่ยนะครับมาใช้ในการหาว่าถ้าเกิดการกระจายไปโค้งปกตินะครับ การค่าคะแนนดิบในช่วงนี้ถึงช่วงนี้จะมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของคนทั้งหมดนะครับ เราสามารถทดสอบได้จากความรู้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทำไมหนอนะครับทำไม จึงต้องมีการกระจายแบบโค้งปกตินะครับทำไม ไอการกระจายนี้มันดูสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งดังนักสถิตินะครับ บอกว่าเฮ้ยการกระจายเนี่ยมันมีความสำคัญทางสถิติ เนื่องจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทฤษฎีแนวโน้มสู่ศูนย์กลางนะครับ หรือว่า Central Limit Theorem นะครับ ก็คือทฤษฎีนี้จะกล่าวว่าให้ x เนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ และหากนำข้อมูลของ x หลายๆ คนหลายๆ คนเนี่ยนะครับ มาบวกกัน หรือว่าหาค่าเฉลี่ยกันนะครับ ผลรวมหรือว่าค่าเฉลี่ยนั้นจะมีการกระจายเป็นโค้งปกติ นะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ เช่นเรานำคะแนนการโยนลูกเต๋าเนี่ยนะครับ ให้ x โยนลูกเต๋าเนี่ยเป็น x นะครับ 5 ครั้ง แล้วเอาคะแนนการโยนลูกเต๋า 5 ครั้งมาหารค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่ง y เนี่ยจะเท่ากับ ค่าเฉลี่ยของ x 5 ครั้งนั่นเองนะครับ โยนครั้งแรกได้ y เท่ากับ 4 โยนครั้งที่ 2 ได้ y เท่ากับ 3.8 นะครับ โยนครั้งที่ 3 นะครับ โยนมา 5 ครั้งได้ 5 4 3 2 6 ได้ y เท่ากับ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ โยนครั้งที่ 4 ได้ 2.4 ครั้งที่ 5 ได้ 3.8 ครั้งที่ 4 ได้เฉลี่ย 4.2 นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วเรามาดูการกระจายของ y กัน นะครับ ว่าการกระจายของ y เป็นอย่างไรนะครับ จะสังเกตนะครับว่ามุมซ้ายบนนะครับซ้ายบนเนี่ยรูปกราฟเนี่ยคือการโยนลูกเต๋าเพียงแค่ 2 ครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ย นะครับบนกลางคือโยน 3 ครั้ง บนขวาคือ 5 ครั้ง ล่างซ้ายคือ 10 ครั้ง ล่างกลางคือ 20 ครั้ง แล้วก็ล่างขวาคือ 100 ครั้งนะครับสังเกตเห็นไหมครับว่ายิ่งจำนวนครั้งโยนมากเท่าไหร่นะครับการกระจายของ y ยิ่งใกล้เคียงกับโค้งปกติมากเท่านั้นนะครับหมายความว่าถ้าเราเอา x นะครับการยกลูกเต๋านะครับ100 ครั้งนะครับ เป็นจำนวน 100 ครั้งมาหาค่าเฉลี่ย แล้วหาค่าเฉลี่ยหลายๆๆๆครั้งนะครับจะพบว่าการกระจายของค่าเฉลี่ยนะครับจะเข้าใกล้โค้งปกติ นะ ซึ่ง โอเคเรารู้ตรงนี้แล้ว แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นจริงล่ะนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ คะแนนคะแนนหนึ่งเนี่ย นะครับมันได้รับอิทธิพลจากตัวแปรจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นจำนวนตัวแปรด้วยเหตุนี้จำนวนตัวแปรจำนวนมากในโลกนี้นะครับซึ่งไม่ทั้งหมดจึงมีการกระจายไปโค้งปกตินะครับ ตรงนี้ทำไมนะครับยกตัวอย่างเช่นให้ y เป็นตัวแปรที่สนใจนะครับเราสนใจตัวแปร y ซึ่ง y นั้นเนี่ยมันได้รับอิทธิพลมาจากตัวแปรหลายๆตัวในโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น x 1 x 2 x 3 x 4 x 5ไปเรื่อยๆถึง xk นะครับซึ่ง y เนี่ยมันได้รับผลกระทบจาก x เหล่านี้นะครับ โดยมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน นะครับ เห็นไหมครับ y เท่ากับ w1 x1 บวก w2 x2 คือตัวแปร y ตัวแปรหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่เรามีนะครับสิ่งที่เราวัดเนี่ยมันต้องได้รับผลกระทบจากตัวแปรภายนอกใช่ไหมครับแล้วมันไม่ได้มีอิทธิพลจากตัวแปรเดียวมันมีอิทธิพลจากหลายๆตัวแปรด้วยกันนะครับมีน้ำหนักที่แตกต่างกันไป หาก x 1 x 2จนกระทั่ง xk เนี่ยครับมีการกระจายใกล้เคียงกันนะครับมันก็จะมีแนวโน้มสูงนะครับที่ y จะมีการกระจายเป็นโค้งปกติ นะครับ คือด้วยเหตุนี้เองนะครับตัวแปรจำนวนมากในโลกนี้นะครับจึงมีการกระจายเป็นโค้งปกติ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวแปรทั้งหมดนะจะเป็นการกระจายเป็นโค้งปกติแต่ตัวแปรส่วนใหญ่จะมีการกระจายเป็นโค้งปกตินะครับ นะครับ หากสมมุตินะครับว่าตัวแปรหนึ่งมีการกระจายเป็นโค้งปกติแล้วนักสถิติก็จะสะดวกมากในการหาสัดส่วนของช่วงคะแนนต่างๆนะครับโดยการนำคะแนนดิบเนี่ยมาแปลงเป็นให้เป็นคะแนนมาตรฐานนะครับ แล้วก็นำช่วงของค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับมาหาสัดส่วนตามตารางท้ายหนังสือสถิติหรือโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับอย่างกราฟตะกี้นะครับ Z score ตั้งแต่0ถึง1เนี่ยก็คือ 34.13% ใช่ไหมครับแล้วก็เอา ตัวตารางหรือว่าโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยมาคำนวณได้อีกว่าในช่วงนี้หรือช่วงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอามายกตัวอย่างกันจากกราฟตรงนี้นะครับ C จาก0ไป1คือ 34.13% ที่เพิ่งบอกนะครับ C จาก0ไป2ก็คือ 47.72% นะครับ ใน Microsoft Excel นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า normsdist นะครับ normsdist นะครับ ในตรงนี้นะครับ เราจะหาสัดส่วนของพื้นที่ที่เทียบเข้ากับค่า c ที่กำหนดหรือน้อยกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ normsdist ของ c score เท่ากับ 1.645 เท่ากับ 0.95 นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าในโค้งปกติ สัดส่วนที่มีคนจะมีค่ามาตรฐานเท่ากับ 1.645 หรือน้อยกว่านั้นเนี่ยจะมีเท่ากับ 0.95 นะครับ หรือว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 95 ก็คือมี 95% นะครับ ที่จะมีคะแนนค่ามาตรฐานน้อยกว่า 1.645 นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแปลงจากค่า z score ให้เป็น percentile นะครับ เราก็จะใช้ตัวฟังก์ชันคือ normdist นะครับ ตัวอย่างเช่น normdist 1.645 เท่ากับ 0.95 นะครับ ก็ในภาพก็จะแบบนี้คือเรารู้สีดำนะครับ แล้วเราต้องการหาสีแดงนะครับ ได้ออกมา 95% นะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ percentile นะครับ แล้วต้องการที่จะหา standard score นะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า norms inv นะครับ แล้วก็ใส่ตัวสัดส่วนหรือ percentile ที่เราต้องการลงไปนะครับ norms inv จุด95 นะครับ แล้วคุณจะได้ 1.645 ออกมานะครับ คือคุณรู้สีดำและคุณต้องการที่จะหาตัวสีแดงนั่นเองนะครับ ค่ามาตรฐานนะครับ ก็สมมุติเช่น เราต้องการที่จะหา z score ตั้งแต่ลบ 1.5 นะครับ ถึง 1.25 ว่าจำนวนคนที่อยู่ในช่วงนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็คำนวณดูนะครับว่าจาก z score ตั้งแต่ลบน้อยที่สุดลบ infinity ถึงลบ 1.5 เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด 6.68% นะครับ จากลบ infinity จนกระทั่งถึง 1.25 มีทั้งหมด 89.44% ด้วยเหตุนี้เองนะครับ เราก็จึงหา z score ตั้งแต่ลบ 1.5 ถึง 1.25 ได้ใช่ไหมครับ ก็คือว่า เรารู้ใช่ไหมครับว่าตัวนี้นะครับ ตรงนี้มี 6.68% เครื่องหมายเลข 2 นะครับ ทั้งสีขาวด้านซ้ายแล้วก็สีเทานะครับ รวมกันเท่ากับ 89.44% นะครับ หากเราจะหาค่าช่วงคะแนนตั้งแต่ลบ 1.5 ถึง 1.25 ก็คือเอา 89.44 ตั้งนะครับ ลบด้วย 6.68 นะครับ โอ้ลายมืออุบาทมากนะครับ แต่ช่างหัวมันนะครับ แล้วคุณก็ได้
ตัวอย่างถัดไปนะครับจากข้อมูล 10,000
82.76% นั่นเอง นะครับคนนะครับ มี IQ เฉลี่ยเท่ากับ 100 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 15 นะครับ จงหาจำนวนคนที่มี IQ ระหว่าง 90 ถึง 125 นะครับ ว่ามีจำนวนกี่คน หากการกระจายเป็นรูปโค้งปกตินะครับ ก็คือ IQ ระหว่าง 90 ถึง 125 นะครับ จะเทียบเท่า กับค่า c ก็คือลบ 0.67 ถึง 1.67 นะครับ คือจาก c ตั้งแต่ลบ negative infinity นะครับ จนถึงลบ 0.67 เท่ากับ 25.25% นะครับ จาก negative infinity ถึง 1.67 เท่ากับ 95.22% โดยเหตุนี้เองจากลบ 0.67 ถึง 1.67 จะเท่ากับ 69.97% นะครับ ซึ่งจากคนหมื่นคนนะครับ จะเทียบเท่ากับ 6,997 คนนะครับ โอเค ต่อไป โอเค จากข้อมูล 10,000 คนนะครับ มี IQ เฉลี่ยเท่ากับ 100 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 15 นะครับ ถ้าการกระจายเป็นลูกโค้งปกติ จงหาเปอร์เซนไทล์ที่ 45 นะครับ แล้วก็เปอร์เซนไทล์ที่ 45 นะครับ ใช้ฟังก์ชัน norms inv นะครับ จะพบค่ามาตรฐานเท่ากับลบ 0.126 นะครับ ซึ่งจะตรงเท่ากับค่า IQ เท่ากับ 98 นั่นเองนะครับ แล้วก็บางที่เนี่ยนะครับ มันมีช่วงค่ามาตรฐานที่คุณควรจะจำเอาไว้นะครับ เนื่องจากบทที่ 3 บทที่ 4 นะครับ คุณจะได้ใช้มันบ่อยมากเลยนะครับ ก็ Z score นะครับ ตั้งแต่ negative infinity นะครับ จนกระทั่งถึง 1.645 นะครับ หรือว่าลบ 1.645 ถึง positive infinity นะครับ จะเท่ากับ 95% นะครับ คุณจำไว้ว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือ 1.645 นะครับ แล้วก็คะแนน Z score ตั้งแต่ลบ 1.96 นะครับ ลบ 1.96 ถึง 1.96 เท่ากับ 95% ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จำเอาไว้ก็ดีนะครับ เนื่องจากว่ามันจะสะดวกมากที่ในการที่คุณจะเรียนต่อไปนะครับ